แพ้ปากฟังก่อน
พอจะไปมึงไม่ได้ฐานะจอไปเจอเพื่อนจะไปฐานั่งรอจะแต่เพียงไล่กันจะไปอยากให้รอ
โอ้ยรถขับยากขับเย็นเนาะ
กูว่ามือขับแปลก เธอลงมาจะเป็นฉันได้เป็นตาฉันตาไม่ได้ไปฉันจะไม่เธอลงมาเธอกำลังจะเลิกลงบ้ากันละก่อนที่จะอาละวะอยากให้เธอซ้อนอยากให้เธอคิดให้เธอกัดให้เธอก้อน ใช่วอตี63ที พีเอ็กเอ้ย ผมอยากเห็นพี่ขับรถคันอื่นแล้วจอแข่งพี่ก็ขับได้นะ เอาเลยไหมล่ะ ไปไหนเนี่ย ไอ้บ๊อบ
ฮะ
ไปไหนเนี่ย วอตี6ทีใช่เหรอ
ดูในทวิตดิมีอันนี้ด้วย ไดโนเสาร์อะ
เออเห็นละมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอวะตรงนู้นข้างหน้าหนู
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ข้างหน้าตรงไปอีก ขวาขวา ขวานี้ขวานี้ แล้วซ้ายหน้า มันก็อดซิลล่าไม่ใช่เหรอวะ
ไดโนเสาร์
ไหนวะไม่เห็นอะ
ก็ดูไว้ตอนเด็ก
หุ้ย
นี่ไงเฮ้
เฮียตัวโคตรใหญ่
ย
เฮ้ย เฮียตัวโคตรใหญ่เลย ก็อดซิลล่าไอ้บ๊อบ
ไดโนเสาร์
โหกูเสียดายเลย
ใช่จะเห็นกอซิลล่าปะ
<laughs>
อ๋อใช่ครับลูกผมเอง
อ๋อมันห้องแอ
ผมเลี้ยงไว้ครับ
งเสีย
ร้องไงนะครับ
มันห้องแองเสีย
ร้องไงนะ
ฮะพอแล้ว
<laughs> เพราะ โอเคครับ
เออไปเดือน
ไหนว่าเสียงแม่งร้องไม่มีนะ อุ้ยเฮีย ตัวแม่งโคตรลืมอ่ะ นี่จะทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแอะ
เหมือนเลยอ่ะ
เอ้ยมันเหยียบรถกูมันเหยียบรถกู
แท็กไอวิชั่นคันนั้นคงงงอ่ะมึงทำอะไรวะ
ตัวช่วยด้วยครับโดนกอซิลล่าเหยียบรถ
เย็ด คิดอะไรอยู่อ่ะ ขอโทษและที่เลิกลงบาคันลาก่อนที่ละอารวะ
เออกอซิลล่า
คอซิล่า
เหยียบรถจะได้น่ะ
เอออ้ายมันร้องยังไงนะอ้าย
ร้องไงนะ
แอะ แล้วมันก็ปล่อยลำแสงอ่ะ
เอาปล่อยลำแสง
อะไรก็ค่อยเล่าแสง
ร้องไงนะปล่อยลำแสงแล้วร้องไงนะ
เอาเจ็บคอ
ปล่อยลำแสงแล้วร้องไงนะ
3 2 1เอ้า
มันห้องแบบ
เอ้า
แอะ อย่างเงี้ยแล้วมันก็ปล่อยลำแสงออกจากปากมันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ มันชื่ออย่างนี่
มันชื่อโกจิล่า
กูจิล่า
โกจิล่า
แต่คนมักเอิ้น
ร้องยังไง
ปล่อย
กอซิลล่า
นะร้องยังไงนะร้องยังไงนะ
ลำแสง
เจ็บคอครับ
ร้องยังไงขออีกรอบ แอะ
โอ้
นี่ว่ามึงเอาไอ้มึงเอาขึ้นหลังดิ
โอ้มันวิ่งมันวิ่ง
อุ้ย
มันวิ่งวิ่งดูดิ เท่ว่ะ เขาสรรหาอะไรมาทำกันนะ
มึงว่าใครทำ
ใครล่ะถ้าไม่ใช่ไอ้เฮียนั่น
เอา แล้วก็จิล่าร้องไงนะบ๊อบ
เอ้ยมันทำอะไรอะดูดิ
มันหันน่ะ เอ้ย มันเสียเปล่าวะเออ
เอ
เอ้ยมันต่อยเอ้ยมันต่อย
อจะเอาหางฟาดจะเอาหางฟาด
เฮ้ย ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ไอ้บ๊อบแล้วมันร้องไงนะบ๊อบ บ๊อบมันต่อยมึงอ่ะมันตบมึงอ่ะ
เออดูดิมันหย่งชุน กบย่าเฮียหย่งชุน
คอซิล่าอย่างสุด กูเห็นแบบนี้แล้วกูนึกถึงอะไรรู้ป่ะที่ตามในเฟซไอ้บ๊อบที่เขาเล่นกันอ่ะ ที่มีหลายตัว
กูเห็นอะไรก็นึกถึงไอ้เฮียชิปเลย
นึกถึงใครนะ
ไอชิป
อ๋อ
ชอบสรรหาเฮียมาเล่น
แล้วใครไปต่อยกับมันข้างล่าง มันโอ้
มันคือพี่เอ็กอะมึงเชื่อกูไหมกูดูออกเลย
เพี้ยน เพราะว่า
ดูนะ ไอเอ็ก ดูแม่งหันแต่แม่งหัน เอ็กน้องเล่นอะไรเนี่ยเอ็กเอ็ก เอ็กเล่นอะไรเอ็ก เอ็กเล่นอะไรเอ็ก ตอบพี่ดิ เอ็กเอ้ย แอะ ดูดิอาละวาดจัด
ทวิต ตามหาสัตว์เลี้ยงหนีออกจากบ้านตัวใหญ่ๆพบเห็นติดต่อไอ้บ๊อบ
อืม
หาสิไฮตามหาสัตว์เลี้ยง
อ๋อเยสอ๋อของไอ้งอกเหรอ
เออ
อ้าวของเซฮายนี่ว่ะ อ้าว มันเป็นเชี่ยอะไรอะดูดิ
อยู่ไม่นิ่งเลยนะมึง อ๋ออ๋อเดี๋ยวกระโดดขึ้นหอ
กระโดดอะไรอะ อืม
อ๋ออ๋อ
อ๋อสัตว์เลี้ยงเซฮายนี่เอง
ไอ้เหี้ยถ่ายรูปให้ใครแกถ่ายรูปให้แกดูไหมเผื่อแกคิดถึง
เออถ่ายรูปให้มันดูได้อยู่ตรงนี้เอ้าอะไรอะหายไปไหนเอ้า
เอาแหลกแหลกคอมแหลกเออ
นี่ไงพอจะบอกว่าถ่ายให้เซฮายดูไปเลย
แบบเหมือนรู้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เหมือนรู้อะ
เออ นี่เห็นกระพริบอยู่แถวนี้เนี่ย
โห ไม่มีหนุ่มแล้วนี่หว่า สัตว์ เชี่ยเอ้ยไม่ใช่ น่าจะวิ่งไปเขาอำนวยแล้วหรือเปล่า